สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมามังงะเรื่องโลกแห่งสัตว์แสนโรแมนติกในตอนที่ ยี่สิบสอง กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ตัวเมียตัวน้อยของข้า นางไม่รู้เลยสินะว่าตัวนางเองน่าดึงดูดและยั่วยวนขนาดไหน ฉันไม่ได้ชอบเขา ฉันก็แค่อยากนอนอีกห้องหนึ่งเท่านั้น โกหก เจ้าดูเหมือนจะชอบเขามาก ไม่อย่างนั้นทำไมเจ้าถึงพยายามอย่างหนักเพื่อช่วยเขาล่ะ ฉันไม่ได้ชอบเขาจริงๆ นายอย่าทำอย่างนี้เลยนะ ฉันกลัว ทำอย่างนี้คืออย่างไหนล่ะ อย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ ความรู้สึกนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ราวกับถูกไปตี้ควบคุมอยู่ในอุ้มมือของเขา มันทรมาน แต่ก็อดไม่ไหวอยากจะทำให้มากกว่านี้ แม่งเอ๊ย ไม่มีวิธีปิดเสียงได้เลย หัวของเราดีเกินไปแล้ว เจ้าชอบซวงหวินหรือเปล่า ไม่ ฉันไม่ได้ชอบ หวนหวน วันรุ่งขึ้น ท้องฟ้าสว่างแล้วหรอ เมื่อคืนฉันกับไปตี้ ร่างกายรู้สึกสดชื่นมาก ส่วนเสื้อผ้าบนร่างกายส่วนร่างของฉันก็ถูกเปลี่ยนแล้วด้วย จำได้เพียงแค่เมื่อคืนเราทำสิ่งนี้แล้วก็สิ่งนี้ เราทำกันเกือบทุกอย่างยกเว้นขั้นตอนสุดท้าย เจ้าหิวหรือเปล่า ดื่มซุปสักหน่อยนะ ขอบคุณ อีกสักพักข้าจะออกไปล่าสัตว์แล้ว เจ้าอยากได้อะไรบอกข้าได้เลย ข้าจะนำกลับมาให้เจ้า ข้าไหว้วานให้มู่เซียนดูแลเจ้าแล้ว นางเป็นตัวเมียในเผ่าหมาป่า อายุไล่เลี่ยกับเจ้า พวกเจ้าทั้งสองน่าจะเข้ากันได้ดี ฮะ เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ แล้วก็พิมพ์เพจผู้แปล แล้วก็จะเห็นเพจผู้แปลเข้าขึ้นมานะคะ ทุกคนก็กดเข้าไปที่เพจผู้แปลแล้วก็เลือกมังงะอ่านได้เลยเนาะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามแอดด้วยนะคะ